สวัสดีนะครับในส่วนบทเรียนต่อไปนี้ จะเป็นเรื่องของการ ควบคุม การเคลื่อนที่ของรถขุด จากบทที่เรากล่าวมานะครับองค์ประกอบก็คือในการเคลื่อนที่เนี่ยเราจะมีสายพานนะครับ ของรถขุดเนี่ยซ้ายขวาแยกทำงานอิสระซ้ายกับขวานะครับถ้าเราต้องการที่จะเดินหน้าเราต้องผลักสายพานไปพร้อมกันทั้งคู่ทั้งซ้ายและขวานะครับถ้าจะถอยหลังก็เหมือนกันก็ดึงถอยหลังทั้งคู่ซ้ายและขวานะครับสังเกตจาก มอนิเตอร์ตอนนี้เนี่ยมอนิเตอร์เราจะอยู่ในโหมดของ การ ฝึกในเรื่องของการเคลื่อนที่ของรถนะครับถ้าเรา จะฝึกแบบฝึกหัดตรงนี้นะครับสังเกตดูเขาจะมีแบบ ให้ เป็นตัวอย่าง ด้านบนนะครับที่เป็นเส้นสีแดงให้เรานำแท็กหรือว่านำตีนตะขาบเรานะครับจากรถขุดเราเนี่ยไปวาง ให้ อยู่บนแท็กแล้วก็ให้สีเส้นของแท็กเป็นสีเขียวนะครับเปลี่ยนเป็นสีเขียวลองมาทำดูนะครับ ตอนนี้ก็ เลี้ยวนะครับแล้วก็พยายามเข้าให้ตรงนะครับเข้าให้ตรงแท็ก สังเกตดูนะครับว่าคันโยกตรงนี้นะครับคันโยกตรงนี้กับเราโยกตัวสติ๊กเหมือนกันนะครับเวลาเราใช้งานจริงๆนะครับคันโยกจะอยู่ตรงกลางนะครับคันโยกอยู่ตรงกลางเชื่อมไปกับที่เท้าเราสามารถเอาเท้าเหยียบได้หรือเราจะโยกแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าวิธีการทำงานคล้ายๆกันนะครับก็คือใช้ในการ control track หรือตีนตะขาบ ของรถนะครับให้เคลื่อนที่ไปด้านหน้าสังเกตดูจากมอนิเตอร์ตอนนี้สีจะเริ่มเปลี่ยนนะครับจาก สี แดงเป็นสีเขียวนะครับตอนนี้จะเป็นสีเขียวแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าใหม่รู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ย เข้ามาไม่ตรงนะครับเราจะลองเข้าใหม่ดูนะครับ โอเคคราวนี้ผมใช้สมาธินิดนึงนะครับในการขับ เพื่อให้เข้ามาตรงๆโอเคตรงแท็กแล้วนะครับตอนนี้ผมจะไปตรงๆ โอเคพอเสมอกับตัวต้นแบบในโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับให้กดปุ่มซ้ายเหมือนเดิมนะครับหนึ่งครั้ง ก็จะมีหน้าจอประมวลผลขึ้นมาว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถ นำรถเรานะครับเคลื่อนที่ ไปตามจุดที่เขาต้องการได้ถูกต้องหรือไม่ถ้าไม่ถูกต้องตัวประมวลผลหน้าจอประมวลผลตรงนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ โอเคคราวนี้ไปทางด้านเมื่อกี้ไปสังเกตจะไปทางด้านขวานะครับตอนนี้ไปทางด้านซ้ายเราขับไปทางด้านซ้ายนะครับไปทางซ้ายนะครับ ในการเคลื่อนที่นะครับของรถขุดไม่ได้ยากเลยนะครับในการขับตรงนี้ ง่ายมากนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องฝึกให้เกิดความชำนาญให้มีทักษะนะครับในการ เคลื่อนที่นะครับลองสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเข้าไปแล้วนะครับ นะครับ ตรงหรือยัง โอเคครับตรงแล้วก็ผลักไปด้านหน้าเลยครับด้านหน้าลงตรงครับผม ด้านหน้าลงตรงทั้งซ้ายขวานะครับปึ๊บ เสมอไหมครับพอเสมอปุ๊บโอเคกดปุ่มด้านซ้ายหนึ่งครั้งเหมือนเดิมนะครับ หน้าจอการประมวลผลก็จะขึ้นมาก็จะมีการบอกเรื่องของคะแนนเรื่องของความค่าของความเที่ยงตรงในการวางบนตำแหน่ง ที่โปรแกรมกำหนดไว้ให้ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างต่อไปนะครับ เพื่อให้เกิดทักษะนะครับเราสามารถฝึกแบบนี้ได้ซ้ำๆกันนะครับโดย ถ้าเรายิ่งฝึกมากทักษะก็จะเกิดขึ้นเร็วนะครับเราก็สามารถฝึกทักษะพวกนี้ได้เรื่อยๆนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคพอจะตรงหรือยังครับ โอเคตรงก็เดินหน้าเลยนะครับเดินหน้าอย่างเดียว ถ้าเส้นแผงตรงก็เดินหน้าอย่างเดียวนะครับปึ๊บ โอเคตรงแล้วนะครับก็กดปุ่ม ซ้ายเหมือนเดิมหนึ่งครั้ง สังเกตนะครับว่า ความแม่นยำจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราฝึกฝนบ่อยๆจนให้เกิดทักษะเกิดความชำนาญนะครับเราจะมองเส้นที่เขาวางไว้เป็นตำแหน่งเนี่ย แล้วเราสามารถที่จะเอา รถของเราเคลื่อนที่ไปตามตำแหน่งที่เขาวางไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอิสระนะครับอยากให้ทุกคน ไปทดสอบแล้วก็ฝึกฝนกันเยอะๆนะครับจะได้ ปฏิบัติงานได้อย่าง รวดเร็วนะครับแล้วก็ถูกต้อง วันนี้ก็แนะนำในเรื่องของการเคลื่อนที่ของรถนะครับแล้วก็ควบคุมการเคลื่อนที่ของรถ ขอบคุณครับ